มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยอดีตรัฐมนตรีคลังนะ
คุณสมหมายภาษีใช่ก็ทางคุณธกฤษเนี่ยนะคะก็ได้รวบรวมท่าทีของคุณสมหมายภาษีตั้งแต่โดนปลดจากทีมเศรษฐกิจไปเมื่อปี
คุณสมหมายภาษี
58 นะคะคุณธกฤษเนี่ยบอกว่าจริงๆตั้งแต่โดนปลดยกทีมเศรษฐกิจในปี 58 คุณสมหมายภาษีก็ไม่เคยนิ่งเงียบอีกเลยให้แต่คำแนะนำดีกับรัฐอย่างการให้ขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น 9% ซึ่งวิโรจน์ชอบมากก็คือหมายถึงสสวิโรจน์ลัคนาอดิศรจากก้าวไกลซึ่งวิโรจน์เนี่ยชอบมากไม่มีฉุกคิดว่าจะเป็นการเพิ่มภาระให้ประชาชนเลยทั้งที่การไปเพิ่มแวตเนี่ยที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วในปีแรกของการระบาดของโควิดขณะที่ทางสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะก็รายงานว่า Fitch Rating เขาคงความน่าเชื่อถือประเทศไทยในระดับ Triple B บวกเมื่อวันก่อนหน้านี้สวัสดีแล้วก็ไปรวบรวมให้เห็นข่าวเก่าๆนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยเนาะเมื่อวานเนี่ยอดีตรัฐมนตรีคลังรัฐบาลประยุทธ์วิจารณ์ประยุทธ์ไม่ประสีประสาประกาศแก้หนี้ประชาชนใน6เดือนเนี่ย
อันนี้เมื่อวาน ครับ
ย้อนไป7กันยายนปีที่แล้วแนะรัฐขึ้นแวตเป็น 9%
อันนี้ปีที่แล้วนะ
ใช่ ซึ่งคุณวิโรจน์เนี่ยก็ happy กับคุณสมหมายภาษีเนาะแกก็มาทวิตข้อความบอกว่าคุณสมหมายภาษีแนะให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ปรับขึ้นแวตจาก 7% เป็น 9% โดยระบุว่าไม่ต้องกลัวว่าจะเสียคะแนนนิยมเพราะตอนนี้ไม่มีใครนิยมรัฐบาลอยู่แล้ว <laughs> ปังปุริเย่มากๆ
อันนี้ด่ารัฐบาลเนี่ย
ปังปุริเย่มากๆอะไรประมาณนี้นะแล้วก็แนบข่าวเก่าเรื่อง Fitch Rating มานะคะ
ฟิตเนสติ้งนี่ล่าสุดนะ
ล่าสุดก็คือให้เราเป็น Triple B บวกใช่
19 มิถุนาเนี่ย นะฮะอันนี้คุณ
ธกฤษ
ธกฤษนะส่วนแรมโบ้อีสานแรมโบ้10 ทิศจริงๆฮะ ล่าสุดเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ได้ออกมาแย้งคุณสมหมายภาษีนะคุณสมหมายภาษีนี่ออกมาวิจารณ์เรื่องการแก้หนี้
ค่ะ
โดยบอกว่าเนี่ย จะแก้ภายใน6 เดือนเนี่ยแล้วก็ ในทางเสียดสีเยอะหยันนะว่าโอ้ไม่ประสีประสานะคุณแรมโบ้อีสานจึงบอกว่าเป็นการไปทึกทักว่าจะแก้ปัญหาหนี้ประชาชนทั้งประเทศให้เสร็จภายใน6 เดือนแล้วเก็บไปขำ โดยไม่นำพาว่าเป็นเหยื่อของการเสนอข่าวโดยไม่ตรวจสอบให้แน่ชัด ให้กลับไปฟังที่นายกแถลงให้ดีๆนี่คุณแรมโบ้บอก
ค่ะ
ไม่ใช่ดูจากรายงานข่าวแล้วก็เอามาวิจารณ์ต่อแบบนี้แล้วในเชิงเย้ยหยันเสียดสีด้วย คุณแรมโบ้อีสานว่า ขอให้คุณสมหมายภาษีซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับได้ให้ความเป็นธรรมกับการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ด้วยการแก้ปัญหาหนี้สินรัฐบาลไม่ใช่เพิ่งทำทำมาโดยตลอดพยายามแก้แต่มันแก้ไม่ง่ายเลย
ค่ะ
ปัญหาหนี้ครัวเรือนก่อนปี57นะอัตราเพิ่ม เดือนละ 88,000 ล้าน แต่หลังปี57จนถึงปัจจุบันมีอัตราเพิ่มขึ้นเดือนละ 50,000 ล้าน
ค่ะ
คือมันเพิ่มในอัตราน้อยลง
ใช่
แล้วนายกเนี่ยพยายามแก้ล่าสุดที่เป็นประเด็นเนี่ยคือ นายกได้เล่าเป็นขั้นเป็นตอนว่าจะแก้กลุ่มไหนยังไงให้เห็นภาพรวมหนี้กยศ 3.6 ล้านคนผู้ค้ำประกันเท่าไหร่หนี้ครูหนี้ข้าราชการหนี้เช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์หนี้บัตรเครดิตหนี้อื่นๆอีกก็อธิบายมาตรการ
ค่ะ
ไม่ใช่ทำทั้งหมดนี้แล้วจบภายใน6 เดือนไม่ใช่ นายกไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย แล้วตอนนี้ก็มีเรื่องการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เรื่องโรงจำนำที่เอาไปโจมตีกันอยู่ตอนนี้ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งส่วนย่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าจะเพิ่มโรงจำนำอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นไม่ทำ แต่การเพิ่มโรงจำนำทำให้โรงจำนำเป็นที่พึ่งของผู้มีรายได้น้อยเนี่ยคนที่ชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ย มันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนที่เขาต้องการที่พึ่งนี่ เพราะฉะนั้น ที่รัฐบาลทำอยู่ตอนนี้ทำหลายอย่างทำหลายทางเพื่อแก้หนี้ไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
และไม่ใช่ว่าทั้งหมดจะเสร็จภายใน6 เดือนไม่ใช่เลยนะ ตอนท้ายคุณแรมโบ้อีสานเนี่ยจึงบอกว่า อยากให้นายสมหมายภาษีทบทวนดูสักนิดว่าการวิพากษ์วิจารณ์นั้น อยู่บนพื้นที่ของความบริสุทธิ์ใจไร้อคติหรือไม่
ค่ะ
ลองทบทวนดูว่าได้คิดให้รอบคอบไม่บุ่มบาม นายสมหมายเคยมีบทเรียนในอดีตมาแล้วอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจนตัดสินใจผิดพลาด นะเพราะมีเรื่อง เก่าอยู่นะคุณแรมโบ้บอกว่าอยากให้ช่วยติดตามผลงานรัฐบาลอย่างสร้างสรรค์ ให้เสนอแนะความคิดเห็นขอให้เสนอแนะอย่างสร้างสรรค์นายกพร้อมรับฟังอยู่แล้ว แม้ว่าปัจจุบันนี้คุณสมหมายภาษีไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลแล้วก็พร้อมรับฟัง
ค่ะ
นะนี่คือแรมโบ้อีสานเสกสกล